ว่าไงครับเพื่อนรักเสี่ยยะจัดให้ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP ชุดแต่ง TRD Sportivo TRD Sportivo แท้ ไมล์แสนโล งวดผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาท ชมรถเลยครับพี่น้อง กับ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP 2.5 E TRD Sportivo แม็ก T37 ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน งามๆ สวยๆ รถบ้านไมล์แสนโล พวงมาลัย multifunction เบาะหนังรอบคัน อุ้ยงามแฮง รถบ้านเดิมๆ ครับพี่น้องครับผม ฟรีดาวน์ฟรีจอง บัตรใบเดียวออกรถจบ 0 บาท กับเสี่ยยะครับผม รถบ้านเน้นใช้งานหัวนงหัวน็อตเดิมหมดครับผม รถบ่เคยบรรทุกของหนักบ่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซีตัดต่อเลขตัวถัง แจ้งเปลี่ยนสีหรือแจ้ง ผมรับประกันโครงสร้างรถเดิมๆสวยๆกับเสี่ยยะเลยหน้าเดิมเครื่องเดิมครับผม เครื่องแห้งๆ เครื่องนิ่งๆ เครื่องวีโก้สวยๆ กับ TOYOTA HILUX VIGO CHAMP TRD นะครับ ปี 2014 ราคาขาย 479,000 บาท FC แคปหน้าจอ แอดไลน์หน้าช่อง TikTok Facebook YouTube เอาส่วนลดไป 20,000 เหลือขาย 459,000 ปีแรกรับดอกเบี้ย 0% 12 เดือน งวดผ่อน 5,900 หลังจากนั้นผ่อน 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญา FC มัก FC ชอบ พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแจ๋วมา เสี่ยยะสิแจกเสื้อ FC แฟนเพจไปให้เด้อครับผม แจ๋ว